กำลังจะย้ายเครื่องจักรมอเตอร์ที่อยู่ด้านบนดันถอดไม่ได้ แล้วจะออกประตูยังไงล่ะทีนี้ งานจะเข้าหรือเปล่าไปดูกันเลย
Continues.
ปัญหาจริงๆแล้วของงานย้ายเครื่องแล้วมันมีบางส่วนที่สูงเกินความสูงประตูนะครับ อย่างงานตัวอย่างของ Thai Yori Engineering งานเนี้ย นะครับ โรงงานลูกค้า สูง หมายถึงว่าประตูนะครับมีความเตี้ยกว่าเครื่องจักรที่จะลอดประตูนะครับ ทีนี้ว่ามันก็มีชิ้นส่วนหนึ่งอันที่ จะสามารถถอดออกไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไป recheck กับ supervisor เจ้าของเครื่องซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยดูก่อนนะครับว่าเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้พอจะถอดจริงๆแล้วเนี่ย ติดปัญหาว่า แกนเพลามอเตอร์ไอตัวที่อยู่บนสุดเนี่ย ถ้าเราจะไปถอดแกนเพลามอเตอร์ออกเนี่ย ไอเพลามอเตอร์ตรงนี้มันติดกับชิ้นส่วนหลักของเครื่องจักร ซึ่งมันก็จะทำให้ชิ้นส่วนหลักที่ห้อยอยู่แกนมอเตอร์ตำแหน่งสูงสุดนี้หลุดลงมาข้างล่างนะครับ ทีนี้ว่าเราจะต้อง ทราบข้อมูลให้ได้ว่า วิธีการล็อกเพื่อไม่ให้ไอตัวอุปกรณ์ ตกลงมาข้างล่างนี้ต้องทำยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความ error ในเครื่องจักร เราจำเป็นจะต้องไปสอบถามกลับไปที่ ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยของ Kuraki นะครับเป็นเครื่อง CNC นะครับ หลังจากที่ ทีมงานย้ายเครื่องนะครับ ทางไทยโยริและ ทางลูกค้าเองได้ประสานงานไปยังตัวแทนจำหน่าย ในประเทศไทยนะครับ จึงได้ข้อมูลว่า เราสามารถถอด ตัวแกนเพลามอเตอร์นี้ได้ เพียงแต่ว่า คุณต้องล็อกไอตัวที่ติดอยู่กับแกนเพลานี้ก่อนก็คือตัวไอ spindle นะครับ ซึ่งก็คืออุปกรณ์ที่ต่อพ่วงกับแกนเพลามอเตอร์นั่นแหละให้เรียบร้อยก่อนวิธีการล็อกก็ว่าด้วยอาจจะหาอะไรไปค้ำยำข้างล่างนะครับ ที่เราทำก็จะมีใช้เชือกรัดไว้ด้วยนะครับเพื่อ เกรงว่าเมื่อมันสะเทือนแล้วมันจะได้ไม่ต้องหลุดออกด้านข้างนะครับ ดังรูปที่แนบเป็นตัวอย่างไฟล์วิดีโอนี้ดูได้เลยนะครับ